น่าสนใจอย่างยิ่งครับกับการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบการใช้งบประมาณให้เกิดความโปร่งใสของคสช.ภายใต้วาระเร่งด่วน 7 ข้อที่จะต้องเร่งดำเนินการนะครับโดยเฉพาะโครงการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานทางด้านคมนาคมมีข่าวเข้ามาแล้วนะครับว่าจะมีการรื้อฟื้นโครงการก่อสร้างรถไฟรางคู่ 5 เส้นทางแต่ว่าในระยะเร่งด่วนนี้จะมีการก่อสร้าง 2 เส้นทางและมีข่าวเข้ามาด้วยนะครับว่าจะเริ่มภายในปลายปีนี้จะมีเส้นทางไหนอย่างไรบ้างครับคุณเฉลาครับ
ในระยะเริ่มต้นเราก็จะเห็นแล้วว่าโครงการรถไฟรางคู่
ครับ
ที่พี่น้องประชาชนอาจจะได้เห็นในเร็วๆนี้ก็คือ2เส้นทางที่จะเริ่มขึ้นมาก่อน
ครับ ครับ
ปกติเขาวางไว้ทั้งหมด5เส้นทางแต่2เส้นทางที่ว่านี้น่าจะเป็นเส้นทางที่อยู่ใกล้กับการขนส่ง
ฮะ ครับ
แล้วมีเขาเรียกว่ามีระบบขนส่งที่ยังไม่เรียบร้อยหรือจะต้องการการพัฒนา
ครับ
เส้นทางที่ว่านี้ก็จะเป็นเส้นทางเริ่มที่สระบุรีมาบกระเบาไป
ครับ
นครราชสีมา เรียกว่าเป็นสถานีชุมชนจิระ ซึ่งเส้นทางนี้ถือว่าเป็นเส้นทางขนส่งคมนาคมที่สำคัญที่สุด
ครับ
หนึ่งเส้นทางเส้นทางที่สองก็จะเป็นเส้นทางจากถนนจิระไปขอนแก่น
อืม อืม
เราจะเห็นว่าเส้นทางส่วนใหญ่จะเชื่อมโยงกับการคมนาคม
ครับ
เพื่อที่จะให้การขนส่งที่อย่างหลายๆฝ่ายมองว่าทุกวันนี้เราจะมีภาระต้นทุนในเรื่องของค่าขนส่งสูง
ครับ
ถ้าเรามองถึงเรื่องระบบโลจิสติกส์บ้านเราจะมีภาระประมาณ
อืม
15-16% ของ GDP
ครับ
ถ้าเป็นเม็ดเงินปีๆจะใช้กับระบบขนส่งไปก็ประมาณ 1.75 ล้านล้าน
อืม
ก็ถือว่าเยอะ
ครับ
ใช่ไหมคะถ้าเกิดมีระบบขนส่งโดยรถไฟทางรางก็จะช่วยได้เยอะนี่เราลองมาดูตัวเลขระบบขนส่งบ้านเราเนี่ยตัวเลข น้ำหนักจะไปทางถนน
ครับ
ประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
รถไฟนี่อยู่ประมาณ 2-3% ที่เหลือก็เป็นทางน้ำ10 กว่าเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นถ้ารัฐบาลใหม่หรือว่าคสช.เข้ามา
ครับ ครับ
สามารถที่จะผลักดันให้เกิดรถไฟทางคู่ขึ้นมาได้เนี่ยนะก็จะช่วยในเรื่องของ
อืม
พลังงาน
ครับ
ทุกวันนี้เวลาเราขนส่งทางถนนเนี่ยมันต้องใช้น้ำมันใช้อะไรเยอะใช่ไหมคะการขนส่งแต่ละครั้งก็ใช้ได้ไม่เยอะปริมาณสินค้าได้ไม่เยอะแต่ถ้าเรามีระบบรถไฟรางคู่เกิดขึ้นตรงนี้แหละคือจะช่วยพัฒนาระบบของประเทศระบบขนส่งในเรื่องของต้นทุน
อืม ครับ
ที่หลายๆฝ่ายก็พยายามจะผลักดันมานะเราก็คาดหวังว่ามาถึงยุคนี้
อืม ครับ
น่าจะเห็นผล ถามว่าทำไมถึงต้องเริ่ม2เส้นทางนี้ก่อน
อ่า
อันนี้ก็ได้คุยมาจากหน่วยงานที่วางแผนแล้วก็มองเห็นความสำคัญว่าถ้าระยะเร่งด่วนที่จะต้องทำเนี้ย2เส้นนี้เหมาะที่สุด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เป็นผลศึกษามาแล้วด้วย เขาศึกษาถึงว่าผลตอบแทนทางการลงทุนจะเป็นยังไงสถานีมีเท่าไหร่อันนี้ศึกษาไว้หมดแล้ว
อืม ครับ
ฉะนั้นถ้าคสช.บอกว่าปลายปีเนี่ยเราจะเริ่มได้เราก็เชื่อว่า2เส้นทางนี้น่าจะเป็น2เส้นทางปฐมฤกษ์
อืม ครับ อืม
ในระบบขนส่งได้
ครับสองเส้นทางที่ว่านี้เนี่ยมีการประเมินตัวเลขลงทุนคร่าวๆสักประมาณเท่าไหร่ฮะ
ก็อยู่เส้นทางระหว่าง 20,000 กับ 30,000 ล้าน
ครับ
ถ้า2เส้นทางก็คร่าวๆตัวเลขเดิมที่กำหนดไว้นะคะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้
ฮะ ครับ
ก็อยู่ที่ประมาณ 50,000 กว่าล้าน
50,000 กว่าล้านจะต้องอยู่ภายใต้กรอบของงบประมาณปีไหนปี58หรือว่างบเดิมที่มีอยู่แล้ว
ค่ะ การทำระบบก่อสร้างที่ต้องใช้เวลาส่วนใหญ่จะใช้งบประมาณใหม่
ครับ ครับ
คิดว่าของอันนี้น่าจะเป็นอยู่ที่งบประมาณปี 58 แต่ปี
อืม
58 ถามว่าพอไหมไม่พอก็ตั้งเหลื่อมงบประมาณได้แต่ถ้าให้ดีเซฟ
ครับ อืม ครับ
การใช้จ่ายงบประมาณของรัฐบาลอาจจะเปิดให้เอกชนเข้ามาลงทุนก็ได้
อืม
ใช่ไหมคะอันนี้จะไม่จำเป็นรัฐจะต้องลงทุนเองทั้งหมดเพราะว่าโครงการที่จะทำให้เกิดการลงทุนได้เร็วกระตุ้นเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
ทำให้ภาคเอกชนมีงานทำทำให้
อืม
ทุกอย่างโฟลว์หมด
ครับ
การลงทุนเราควรจะเปิดให้เอกชนเขาดำเนินการ
เพราะวันนี้มีข่าวแพร่มาเหมือนกันว่าสองเส้นทางนี้รัฐบาลหรือว่าคสชเนี่ยเตรียมที่จะไปลงทุนร่วมกับภาคเอกชนด้วย
ค่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะทุกฝ่ายจะได้มีงานทำและการทำงานแบบเอกชนน่ะ
ครับ
จะไปเร็วกว่ารัฐบาลทำหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราก็เห็นหลายเส้นทางนะคะถ้า
ครับ อืม ครับ
ส่วนไหนที่รัฐบาลทำเองอาจจะติดขัดโน่นนี่นั่นเยอะแต่ถ้าเป็นเอกชนทำเนี่ยรู้สึกจะเร็ว
ครับ
คิดว่าสองเส้นทางนี้โอกาสที่เอกชนจะได้เข้ามาลงทุน
อืม
สูงเพราะว่าในภายใต้ภาวะที่เรามีข้อจำกัดในเรื่องงบประมาณรัฐบาลไปลงทุนเองก็ต้องกู้อีก
ครับ ฮะ
เงินงบประมาณที่มีอยู่ไม่น่าจะพอค่ะ
ครับ จริงก็คือว่าภายใต้กรอบงบประมาณประจำปีอยู่แล้วคราวนี้ความสนใจของเอกชนกับโครงการที่คสช.เข้ามาทำเนี่ยเขามีความสนใจมากน้อยแค่ไหนฮะ
โอ้คุณประชาตอนนี้ทุกคนก็อยากได้โครงการนะคะ
ครับ
เพราะว่าเราจะเห็นว่า ภาวะเศรษฐกิจเราไม่ดีมาตั้งแต่ปีที่แล้วก็ว่าได้
อืม ครับ
จะเป็นช่วงเดือนไหนตั้งแต่คิดว่าคนอยู่ในวงการทุกคนจะรู้
อืม
งานที่เกิดจากการประมูลจากโครงการรัฐ
ครับ
ก็แทบจะไม่มี ฉะนั้นถ้าลองเปิดโครงการลงทุนมาสัก 2-3 โครงการ
อืม
เชื่อว่าจะมีการแข่งขันที่สูงแต่สิ่งสำคัญเนี่ยเวลาจะเปิดประมูลหรือเปิดอะไรเนี่ย
ครับ
ทุกคนจะตั้งคำถามว่าโปร่งใสไม่โปร่งใส
ครับ
เราจะได้เห็นกันยุคนี้แหละค่ะ
อืมนี่คือเป็นเพียง2เส้นทางแรกในระยะเร่งด่วนอีก3เส้นทางล่ะครับจะเป็นเส้นไหนบ้างฮะ
อีก3เส้นทางก็จะเป็นนครปฐมหัวหินนะคะแล้วก็อีกเส้นหนึ่งก็จะเป็นประจวบ
ครับ อืม
คีรีขันธ์ชุมพรอันนี้ลงทางใต้ละ
ครับ
อีกเส้นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเป็นลพบุรีปากน้ำโพ
อืม
คือถ้าเราไปทำสระบุรีไป นครราชสีมาไปขอนแก่นเส้นนั้นก็จะ2เส้นนี้ก็จะเชื่อมไปได้เยอะทีนี้ปัญหาถ้าเกิดจะให้การขนส่งกระจายไปทั่วประเทศก็ต้องทำเส้นทางภาคใต้ด้วย
ครับ อืม
แต่ว่า3เส้นที่เหลือเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เร่งด่วนเพราะอาจจะต้องไปศึกษาให้รอบคอบ
ครับ อืม
ใช่ไหมคะ
ฮะ
ว่าการคุ้มค่าทางเศรษฐกิจเนี่ยคุ้มค่าไหมคุ้มค่ากับการลงทุนคุ้มค่าไหม
ครับ
การที่จะทำทีเดียว 4-5 เส้นในเวลาเดียวกัน มันอาจจะมีข้อจำกัด
อืม
ฉะนั้นต้องเริ่มต้นให้เห็นก่อนว่าเส้นไหนมีบทบาทและมีความสำคัญ
ครับ อืม
มันต้องมองดูถึงแหล่งวัตถุดิบอะค่ะว่าเส้นไหนที่มีระบบการขนส่งมีความจำเป็นมากที่สุด
ครับ อืม
ส่วนเส้นอื่นๆก็รองไป แล้วก็เชื่อว่า ห้าเส้นทางนี้เป็น5เส้นทางที่ศึกษาไว้ว่าเป็น5เส้นทางที่มีความจำเป็น
ครับ
ฉะนั้นภายใต้การบริหารประเทศของคสช.
อืม
ก็คงคิดว่าน่าจะเดินหน้าไปได้ในทุกเส้นทาง
ครับ ครับเพราะฉะนั้น2เส้นทางจากโคราชไปสิ้นสุดที่ขอนแก่นถ้าเผื่อปักธงภายในปลายปีนี้จะได้เห็นหน้าเห็นหลังอีกสักกี่ปี
ระยะการก่อสร้างก็ต้องมากำหนดกันอีกค่ะว่าจะกี่ปี4
ครับ อืม
ปี 5 ปีหรือแล้วแต่ความเร่งด่วน
ฮะ ครับ
นี่ มันอยู่ที่ระยะทาง
ครับ
ถ้าระยะทางยาวก็จะใช้เวลาก่อสร้างนาน
อืม
ถ้าระยะทางไม่ยาวมากก็อาจจะเร็วแต่
ครับ
งานก่อสร้างในลักษณะแบบนี้ก็3 ปี 4 ปีขึ้นนะคะ
อืมจริงๆโครงการก่อสร้างโครงการพื้นฐานโดยเฉพาะรถไฟรางคู่เนี่ยบ้านเราพูดถึงมานานมาก
ค่ะ
แล้วก็ไม่เคยทำสำเร็จสักที
ค่ะ
คราวนี้พอหยิบมาปัดฝุ่นใหม่เนี่ยมันจะเห็นหน้าเห็นหลังเนี่ย
คุณต้องมองนะคะว่ายุคนี้ยุคไหน
อืม ครับ
ใช่ไหมคะที่ผ่านมาเวลาเราคิดขึ้นมาเนี่ยเราชอบคิดกันใหญ่โตคิดกันเยอะ
ครับ อืม ครับ
ในเวลาเดียวกัน รถไฟฟ้าความเร็วสูงก็จะทำรางคู่ก็จะทำ
ฮะ ครับ
รถไฟที่เชื่อมต่อจากกรุงเทพสีโน้นสีนี้ก็จะทำ
อืม ฮะ
เวลาเราคิดอะไรเยอะๆในเวลาเดียวกันเนี่ยคุณประชาคิดว่าทำได้ไหม
ยาก
ยาก
ฮะ
ฉะนั้นจุดเริ่มต้นของคสช.ที่มามองดูความสำคัญของโครงการมองดูความสำคัญของการพัฒนา
ครับ อืม
แล้วก็เริ่มไปทีละ step อันนี้จะเกิดขึ้นง่าย
ครับ
อันนี้ต่างหากการจัดลำดับความสำคัญเป็นสิ่งจำเป็น
อืม ครับเพราะฉะนั้นในภาวะแบบนี้เนี่ยรถไฟความเร็วสูงบ้านเราอาจจะจำเป็นต้องพับไว้ก่อนเรามาเร่งรถไฟรางคู่ดีกว่า
ค่ะ จริงๆไม่จำเป็นต้องพับเสมอนะคะเพราะเท่า
ครับ อืม
ที่ฟังจาก ท่านคสช.ทั้งหลายที่พูดเนี่ยเขาก็ไม่ได้พับนะคะ
ครับ อืม
คือให้ไปศึกษา
ฮะ
ในลักษณะหมายความว่าทำให้รอบคอบ
อืม
การที่จะมาถึงก็เดินหน้าเชื่อมต่อเลยโดยที่ข้างหลังทำอะไรไว้ไม่รู้อันนี้ก็อาจจะอันตราย
ครับ
ถูกไหมคะกับการที่เรามองเห็นว่าเอ๊ะให้ไปศึกษาก่อนดูว่ามีความจำเป็นเร่งด่วนแค่ไหนอันนี้ไม่ได้ถือว่าพับนะ
อืม ครับ
แต่ไปดูให้รอบคอบเปิดรับ
อืม
ฟังความคิดเห็น
ครับ
มองหากลุ่มต่างๆที่คิดเห็นยังไงที่ผ่านมาอาจจะไม่ได้คิดอย่างถี่ถ้วนก็ได้
อืม
ถ้าที่ดูแล้วน้ำหนักของ การทำงานของคสช.เนี่ย
ครับ
มองดูแล้วเขารอบคอบมากกว่า
อืม
แต่ถามว่าเดินหน้าไหมเดินหน้าไม่ใช่ไม่เดินหน้านะเดินหน้าเพียงแต่เขาแค่มาจัดลำดับความสำคัญว่าอะไรคือสำคัญอันดับ1อันดับ 2มากกว่าใช่ไหมคะที่เหลือเขาก็ใช้เวลาศึกษาไปอย่างกรณีของรถไฟความเร็วสูงไม่ได้หมายความว่าไม่เอานะคะ
ครับ ครับ ครับ
ยังเอาอยู่นะคะคือให้ไปศึกษาดูที่คุ้มทุนไม่คุ้มทุนเราจะเริ่มเส้นไหนก่อนหลังอะไรเงี้ย
อืม ครับ ฮะ
อย่างนี้ถ้ามองดูแล้วเนี่ยโครงการนี้จะเป็นประโยชน์กับประชาชนหรือเป็นประโยชน์กับประเทศเพื่อนบ้าน
อืม ครับ
เพราะเราจะเปิด AEC แล้ว โครงการรถไฟฟ้าความเร็วสูงก็จำเป็น
ครับ
ฉะนั้นเราต้องดูว่า
อืม
หลังจากนี้ไปแล้วเนี่ยคสช.เนี่ย เขาจะวาง ในเรื่องของโครงการโครงสร้างพื้นฐานในเรื่องของการลงทุนเนี้ยไว้ยังไงต่างหาก
ครับ อ่า
ทำยังไงให้เกิดความรอบคอบ
ครับ
ทำยังไงที่จะต้องให้รู้สึกว่าไม่มีเรื่องของเปอร์เซ็นต์เข้ามาเกี่ยวข้องอันนี้สังคมกำลังสนใจมากกว่า
อืม ครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลชุดก่อนของอดีตของคุณยิ่งลักษณ์มีการวางงบประมาณในโครงการก่อสร้างพื้นฐานไว้2ล้านล้านบาทก็คืออยู่ภายใต้กรอบเงินกู้แล้วก็ศาลรัฐธรรมนูญก็วินิจฉัยว่าอาจจะขัดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยพอคสช.เข้ามาก็เอามาอยู่ภายใต้พรบงบประมาณซะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มีการตรวจสอบมีการโปร่งใสได้โครงการก็น่าจะเดินต่อไปได้
ค่ะ ก็นี่ไงที่ใช้ภายใต้งบประมาณ
ครับ
มันถึงทำได้ไม่เยอะไงคะ
อืม
มันต้องดูความจำเป็นจัดลำดับความสำคัญขึ้นมาก่อน
ครับ
แต่ถ้าเราใช้เงินกู้สักกี่ล้านล้านก็แล้วแต่อันนี้จะทำได้เยอะ
อืม ฮะ
งั้นถามว่าความถูกต้องอีกอย่างทำได้หรือเปล่าเป็นปัญหาอย่างที่เกิดขึ้นมาไม่ว่าจะเป็น2ล้านล้านหรือ
ครับ อืม
3.5 แสนล้านเราก็จะเห็นอดีตที่มันเป็นปัญหามาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ฮะ
ฉะนั้นคสช.ก็จะมองเห็นแล้วว่าอะไรคือสิ่งที่เราต้องทำ
อืม
อะไรคือสิ่งที่ต้องให้เอกชนทำอะไรคือสิ่งที่ต้องให้รัฐบาลทำ
ครับ
คิดว่า เขาเรียกอะไรบทเรียนน่าจะเป็นตัวอย่างที่ดี
ครับ
ว่าควรจะเดินหน้าโครงการยังไงมากกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นการจัดทำกรอบงบประมาณประจำปี 2558 เนี่ยเราก็จะได้เห็นงบประมาณก้อนนี้มาอยู่ในปีงบประมาณด้วย
ก็ คงมีการจัดสรรงบประมาณในส่วนของเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานและเป็นเรื่องของงบประจำใช่ไหมคะที่ต้องใช้จ่ายตามกระทรวงอยู่แล้ว
ครับ ครับ อืม
แต่การจะจัดสรรงบในแต่ละส่วนไปลงทุนอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าอยู่ในระหว่างกระบวนการจัดทำซึ่งก็ใกล้จะเสร็จแล้วอะค่ะ
ครับเอาละครับนี่ก็คือเป็นภาพรวมทิศทางการทำงานของคสช.นะครับโดยเฉพาะวาระเร่งด่วนที่จะต้องดำเนินการนะครับ2เส้นทางคาดว่าหลังจากนี้บ้านเราคงจะได้เห็นรถไฟรางคู่นะครับที่หลายคนถามหามานานแล้ว